จริงปัญญามาดูเราเรื่องเรื่องภาษาภาษาเกเป็นภาษาสากลใช่เป็นภาษาสากลเนี่ยก็ไม่รู้เนก่บเราเราพูดปุ๊บบางทีก็พูดไม่ชัดพูดไม่ถูกต้องก็มีการอายไม่กล้าพูดเวลานี้ถ้าเป็นนักเรียนจะรู้จักกันดีเลยคนนี้แหละครูพี่แนนพบเลยแล้วกันครูพี่แนนครับเชิญเลยครับ นี่คือครูพี่แนนถ้าเป็นเด็กๆทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีแลวแบที่จะเรียนถามครูพี่แนนดีกว่าว่าเด็กไทยเรากับภาษาอังกฤษต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงเขาเป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์เขาไม่กล้าเรียนไม่กล้าสอนไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรต่างๆค่ะส่วนใหญ่คือปัญหาเนี่ยจริงๆนั้นคิดว่าเด็กๆก็ พอพูดกันได้แล้วแล้วก็เรียนกันไปก็เยอะแล้วแต่ว่าจริงๆหลักๆเนี่ยคือเขาไม่สามารถทลายกำแพงความกลัวไอ้ตรงนี้สําคัญนะกลัวผิดความกล้าความกล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าเดี๋ยวว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ก็อายเพราะอาจานยนี่นะหลายหลายคนที่เป็นนักเรียนแล้วก็ไปเรียนกับครูวิแนนเนี่ยก็จะเห็นวิธีการเรียนการสอนต่างๆคนอยากจะเรียนภาษาอังกฤษมันจะเริ่มตรงไหนฮะเบสิกครับอาจารย์คือจริงๆแล้วเนี่ยเราแค่เสนอมุมมองใหม่นะคะว่าเราพูดไม่ได้เนี่ยเราก็ร้องออกไปซะเลยค่ะ แต่บางคนบอกว่าถ้าเรนภาษาอังกฤษจากเพลงก็ก็ได้เหมือนกันใช่ค่ะมันจาจเพลงที่เขาร้องกันพี่ตาลองนิดหนงถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเนี่ยนะบอยลองลองไปพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งดูซิก็จะเกิดอาการตัวเกร็งใช่ไหมคะลิ้นแข็งแบบชาตื่นเต้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไปร้องเพลงกับฝรั่งจะรู้สึกเออสนุกสบายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะานั้นมันบรรยากาศอ่าแล้วก็เลยบอกว่าเราไม่ speak English แต่ว่าเรา sing English ขอที่นี่เป็นตัวอย่างอันนึ็ใช่ไหมแค่นี้ก็ก็ทลายกำแพง ความความน่ากลัวไปแล้วแต่ถ้ามันจะเป็นเพลงล่ะค่ะเออก็มีมีเหมือนกันค่ะเช่นสมมติจะสอนคืออย่างอย่างในหนังสือเนี่ยนะคะก็จะมีบอกเลยว่าอ๋อนี่นี่นี่หนังสืออันนี้หนังสือคือก็ก็จะพูดเกี่ยวกับวิธีการที่จะอ่านกรร๊องเพลงคอนกรอบกับครูพี่แนนเพราะฉะนั้นใครที่ไปเรียนกับครูพี่แนนนะเห็นหรืออะต่างเวลานี้ไปเล่นหนังสือแล้วค่ะในนี่คือไงครับบอกว่านี่เอ่อเมโลดี้บุธีก ใช่ s ส n g งอังกฤษสารบัญพอไฟใส่ตำล้องพูดอังกฤษได้คล่องแค่ร้องออกมาใช่ค่ะยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างได้ไหมค่ะสมมติว่าฝรั่งเนี่ยเขาเจอกันเขาจะทักทายกันด้วยดินฟ้าอากาศค่ะพี่อย่างคนไทยก็ต้องถามว่าไปไหนมากินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบ it's a beautiful day isn't it วันนี้อากาศดีๆเนาะเราเราคุยได้ได้ไม่เยอะแหละแต่วันนี้ไหนในครูมาแล้วนี่แหละ นี่แหละยิี้ได้ยินบ้างสอนเสริมแล้วคุณยายสนใจมากเลยรู้เยอะนี่พิสูจน์ย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวลองมาแข่งเกมกันแบ่งแบ่งครึ่งเลยจับคู่กันเวลานี้เราจะถามสามท่านนี้แล้วอ่าอ่านะเอ้าเข้าประจำที่เข้าประจำที่เขาแบ่งออกเป็นสองทีมเราจะเรียกว่าทีมคุณหมอมกับทีมคุณเท่งนะคะภายใน30วินาทีให้สองทีมเขียน A ถึง Z ใครเสร็จก่อนชนะโอ้โหนี่นี่สอนฟังมาแล้วนะเอาพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย A ถึง Z สองสิบคนช่วยกันเขียนสามสิบคิดว่าทีมไหนชนะนะสั้นๆนะฮะอ้าวเขียนแล้วก็ใครได้ก็ปิดไว้เดี๋ยวเรานตรงนี้เลยเพราะว่าทั้งคู่ก็ไม่รู้ผลเหมือนกันตอนนี้วันนี้สอนภาษาอังกฤษสไตล์ครูพี่นางกลางอากาศชิงร้อยชิงล้านเลยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยคุณแท็กเปิดออกมาเป็นพี่มัมโอ้โหตั้งใจมากไปครับเป็น เออมาแล้วพี่ัุแก้วพี่เท่งคุณแตงโมคุณพี่หม่ำสองคนนั่นนู่มากกว่านั่งใจว่าลูกไปเรียนต่างประเทศไฟหญิงตอบต่างยังมีโอกาสสองคนช่วยเขียนได้นะฮะกระดานใครกระดานใครเลยมาอุปกรณ์พร้อมอามาฝั่งนี้ใช่ไหมนงขึ้นต้น a e i o u เราจะได้เห็นเลยแล้วว่าแก๊งสารชาติภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรเอถึงเซตพร้อมพร้อมองพร้อมเอถึงเซตเลิ่นะครับพร้อม ยืนเค่งอยทั้งนั้นืช่วยกันตูงมันยืนอย่าเลยว่าบอกตูเก่งกับผมไม่โด่งเก่งนะนี่ไม่ได้เลยเขียนพี่ขอถึงอีพออย่าเลยว่าเป็นนักเรียนครูพี่นาเนี่ยไม่ได้เรียนได้ทุกคนนะซ้ายหรือขวาครับครูครับเอาตัวครับ อันนี้นะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z โอ้ถูกทุกข้อถูกยอดทุกคนได้ทุกคนเลยก็ต้องตรวจของนี้ด้วยนะครับนี่ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R ต้อหยุดไปเลยโอ้ถโหมาถูกหมดแล้วเนี่ยจริงๆมามามาถูกหมดแล้วมาถูกแล้วฝั่งนั้นก็มีสองคนเลยไอ้นี่ยืนแอสยู่นี่นแหละมาแอาจารย์เข้ามาสอนโอ้ลบใครใครชนะครับทางนี้ต้องชนะอยู่แล้วค่ะโอ้เป็นว่าคุณเบินี่ถือว่ามีคะแนนเพิ่มไปเพียงคนไรจะเปลี่ยนอยู่แล้ว นะมาถึงตรงนี้แล้วเรามีการเห็นภาพไปบ้างแล้วในการเรียนการสอนการร้องต่างเดี๋ยวปิดท้ายผมหน่อยครูพี่แาุยนเออโชว์ลีลาการสอนแบบติงอิงลิชให้หน่อยนะต้องฟังหน่อยแต่ว่าก่อนอื่นเรามีมีเลยมอบให้นะคะ เครื่องสำอางเทลมีค่ะขอบคุณลูบ่แอนมากขอบคุณมากครับแล้วค็เราจะปิดท้ายนี้ด้วยเพลงนะคะที่ลูี่แนนใช้สอนลูกศิษย์แล้วก็ไปต่อด้วยตู้มหาสมบัติของเราตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์รี่ทรีนวันค่ะเจอเลยครับ steam